สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง YouTube ตี๋เล็กสายมันครับ และตอนนี้นะครับผมกูอยู่กับ ทีมงานที่ใหญ่ที่สุดณ จุดจุดนี้ครับ ทีมงานอะไรบ้างเอ่ย มาถึง นี่เทรลเลอร์ครับ คันนี้เทรลเลอร์ล็อกกี้ พิกัดครับบ้านตาเสา บ้านตาเสาตำบลตาเสา อำเภอห้วยลาดครับ จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้โห ล็อกกี้เปื้อนโคลนหมดเลยครับ โอ้โห ดินติดกระบะ เต็มเลย ตอนนี้ทีมงานกำลังพักกินข้าวอยู่ โอ้โห ทีมงานกำลังพักกินข้าวอยู่ครับ ทีมงานกินข้าวอยู่ข้างใน รถขุดอยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยวพาลงไปดูครับ นี่ก็เป็นเทรลเลอร์ หัวยาวครับ แมคโครสองตัว สอธนกร ชื่อติดหน้ารถ
ช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทมีวิตามินบีซีและแร่ธาตุรวมสิบสองชนิด
เนี่ยเปิดเพลงโอ้โหติดเครื่องเสียงด้วยครับ
มีรสค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์
ติดเครื่องเสียง บึ้มบั้มเลยคันนี้
เหมือนจะเบิร์นเอาท์อะ
โกโม่ by เอ ไอ เอส เด็กสมัครแล้วจะทำอะไรก็เร็วแรงทำทุกอย่างได้ง่ายๆออนไลน์
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันต้องง่ายอย่างนี้ดิงั้น
สุดยอดครับเดก้า
โกโม่พาไปดูไข่ปลา โกโม่พับซีบอ ไปพักบอกคอง
เปลี่ยนแหละซิมออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แรงง่ายออนไลน์ได้สุด
มีลำโพงอยู่ข้างหน้าด้วย
โกโม่ ดอท ที เอช
มีรถไถครับ มีรถไถจอดอยู่ โอ้ เสียงเพลงดังเลย พาลงมาด้านล่างครับ มาดูรถขุดก่อนสองคัน ข้างบนเนี่ยทีมงานกำลังกินข้าวอยู่ เสียงเพลงดังมากครับ ลงมาด้านล่างก่อน ดูที่คันนี้ก่อนครับ เจ้าโคมาสุ พี ซี ร้อยสามสิบ นี่ พี ซี ร้อยสามสิบ โคมาสุ หน้างานก็จะเป็นโคลนเนาะ โคลนเยอะเลยเนี่ย เดินลุยโคลนมาครับ โอ้โห วันนี้อากาศร้อนด้วย รอยนี่ร่องรอยครับเนี่ยโคลนอยู่นี้ขุดอยู่ตรงนี้ โคลนเยอะเลย ติดอยู่บนกระบะ ของรถหกล้อเนี่ยโอ้โหเยอะเลย โคมาสุคันนี้ หันมาด้านนี้ครับก็จะเป็นเจ้า ซันนี่ ซันนี่ซันนี่ หนุ่มหล่อจากประเทศจีน ส่งเข้าประกวดครับ ซันนี่ เอส วาย เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ นิ่มกิ๊บ เสียงเครื่องนิ่มกิ๊บเลยครับ ตัวนี้ก็ลุยโคลนเหมือนกัน เนี่ยลักษณะพื้นที่ดินของการขุดเนี่ยจะเป็นโคลนซะส่วนใหญ่ แต่ว่าพื้นดินข้างล่างแข็งครับ เนี่ยสวยเลยรอเลย ไอ้หนุ่มสุดหล่อจาก เมืองจีนส่งเข้าประกวด อันนี้ก็จะเป็น คันที่สาม หรือเปล่า เอ๊ะคันที่สองครับ คันที่สองของจังหวัดบุรีรัมย์นะได้ข้อมูลมาแบบนี้ ฐานผลิตอยู่ที่ประเทศจีนครับ รูปทรงสวยงามเลย ติดหัวแยกด้วย ซันนี่หนึ่งสามห้า ดูภายในครับ ดูจากข้างนอกเข้าไป ตอนนี้ทีมงาน หรือว่าคนขับเจ้าของเนี่ยเถ้าแก่นี่กินข้าวอยู่ ยังไม่กล้าเปิดประตูครับ เดี๋ยวรอให้เขาทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูภายในกัน นะครับ ตอนนี้ดูภายนอก ความหล่อ ภายนอกกันไปก่อน เทียบกันตัวนี้ร้อยสามสิบตัวนั้นร้อยสามห้าครับ สัดส่วนนี้ เท่ากันเลยครับ มองด้วยสายตาเนี่ย เท่ากันเลยนะ มองด้วยสายตาแล้วเท่ากันเลยครับ ซันนี่กับโคมัสุ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดู การทำงานครับ สองคันนี้ ทีมงานโชคสุวรรณ ทีมงานโชคสุวรรณครับ มาเจอจังหวะพักเที่ยงพอดี ดูโคลนครับเนี่ยโคลนเต็มเลย ดูครับทางขึ้นเนี่ยชันเลย รับประกันความมันแน่นอน เป็นการขุดลอกหนองน้ำ ประปาประจำหมู่บ้าน บ้านตะเสาครับตำบลตะเสาอำเภอ ห้วยลาด ห้วยลาดหรือมั้ง ตาเสานี่ขึ้นห้วยลาดแน่นอนครับ ไม่ห้วยลาดก็กระสังละสองอำเภอนี่ นี่บรรยากาศเดี๋ยวรอให้ทีมงานวิ่งดินก่อน นะครับผม เดี๋ยวผมจะพากัน พามาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า ดูทางขึ้นสองทางสิครับ สุดยอดเลยครับ ฝั่งนี้ก็สุดยอดเลย โอ้โห อ่ะยังไงมาตามต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ